บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม ตอนนี้ก็มันได้มาฮอด วัดปู่ศูนย์หาที่มาตามแนวทางของปู่ศูนย์หางวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด เอาเข้าไปรับไปส้มเข้าไปเบิ่งเข้าไปกราบนมัสการปู่น้ำกันครับผม เรียกปู่ขั้นตัดขั้นซ้อยเหรียญกับเขาหกสามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ไปกราบนมัสการปู่น้ำกันครับผม
มันหลาย
กราบนมัสการครับผม
อ่าฮะเจะเลื่อนจะเลื่อน
ต่อขั้นตัดขั้นซ้อยเขาอยู่ครับ
มันเขาบ่ล่ะมั้งฮะ
อันขั้นอันขั้นตัดเนี่ยเนี่ยเขาอยู่ครับนี่
เขาอยู่บ่
ขั้นตัดขั้นซ้อยนี่
มันเขายังเขาเก้าศูนย์
นั่นเด้ตัวหกสามนี่ครับ
ไปล่ะ
มันมีแต่แปดศูนย์
โอ้นี่บ่
บ่อนี่นี่ครับนี่นี่หกสามขั้นตัดเลน
ก็นี่ละนี่
ของปูนมีแต่แปดศูนย์
แปดศูนย์ศูนย์แปด
ครับ
มันตัวนี้ได้ไม่ใช่ตัวนี้
ครับ
แต่สุย
โอ้ปูว่าไรปูปูยับเองเนี่ยปู แดดซองอันบ่เห็นอันบ่เห็นตัวเลข
มายับเข้ามา
ครับ แดด
มามา เขียนให้ หกสี่สาม
ครับ ของปูนเป็นหกสี่สาม
คันแม่นนั่นเขาก็ว่าเอ้ยเข้าแล้วว่านี่เห็นเนาะ
โอ้ย บ่ว่าเขาแหละปูขั้นเออขั้นตัดขั้นซ้อยกับเขาก็วางสีเสื้อ
<laughs> อืม
ที่ว่าเขาก็ท
เอาสอมาไหมี่
ว่าเขาที่วางในเนาะปู ขั้นตัดขั้นซ้อยก็แม่นอยู่
เออวิ่นตัดเหรียญนะ
ขั้นขั้นขั้นตัดเหรียญเขาอยู่ครับ
เจอแต่สี่ตัวนี่ดอกบัน แต่ว่าซุ่มนี่เขากันเนี่ยเนาะ
ครับ
มันเอาให้เขาหลดมันคือเขาหมอง เขามัดเนาะ
ว่านี่สูตร สูตรให้อันเฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งนำรถปู
สุดดิ
ครับสูตร พี เอฟ ซี มักตรงเลขในใจสามตัวนี่เฮ็ดจังได
เออตรงเดี๋ยวนี้ใจก็เจ้าจี
ครับ
<coughs> วันที่สิบหกบ่
ครับผม
พอพอ
ส่วนจับคู่สองตัวที่ของปูได้แต่แค่เสียว
สอง หกเจ็ด
เจ็ดสามแล้วว่าสั่นแปดศูนย์ไปยังสั่น <laughs> เจ็ดสามแปดศูนย์ ออกหกสาม ออกศูนย์เก้า
ย้ายไปได้อยินว่ามีทุนอยู่แล้วเนาะ
ครับ
<coughs> โอ้ย เด็กน้อยเรียนอยู่มีหมู่ขึ้นก็ได้ ยังรถเมย์บุ นี่ยังก็ไม่ออก ศูนย์
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หก สาม อืม อืมอยู่เก่าเก่าเก่าที่ละ
อ๋อพี่น้องเบิ่งสูตรไปนำเด้ออันนี้คือสูตร
เก้าเก้าอาจารย์
ถ้าดอกเป่านี่ผมบ่ถือดอกผมบ่มักเลขเป่า
เจ็ดสามเจ็ด
โอ้เฮ็ดลงไปจนลงโตเนาะครับเนาะ
อืม
จนลงโตค่อยได้
บวกลงตัวนั่นแหละเด็ก ลบออกกันกับเรียก เรียกบวกได้บาททุ่มหนึ่งกับบวกบวกรางวัลที่หนึ่ง อยู่สี่ตัวหาตัวเด่น ตัวเด่นก็เขาถืออยู่นี่ล่ะ เขาว่ามันเหมือนมีหยังเจ็ด
เลขเลขในตารางบ่ครับ
ถือแต่สาม
ครับมาตราสาม
บ่เขามาพวกคู่เนาะ
มาตราสามเลขในตารางเพราะว่า แต่ปู่ก็บอก
มันปันมาปันมาเขาคู่พี่
ครับ
เขาคู่ว่าสี่หกสาม
แต่ปู่ก็บอกว่าถ้าวิ่งก็วิ่งได้นี่แหละ แต่บ่รู้ว่าสิเอาจับเอาตัวใดมันหลายตัวสี่ตัว
หลายหลายอาจารย์เข้ากันหลายอาจารย์ก็มี นี่แหละมา
อืม
เดี๋ยวเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดแปด
ก็ว่าเจ็ดหนึ่ง ก็ว่าเจ็ดหนึ่งดังไงดังมาจากไสก็บ่รู้จัก
หน่วยดังแต่แสมันก็ดังเมื่อแล้วมันเข้าสู่เขาน้ำกันเพื่อน
เลขสูตรเนาะครับเนาะ
เลิกบอกเลิก จะส้นกันทุกสูตรนี่ล่ะ เมื่อมันไหนแต่ละสูตรมามันมันลงใส่ตัวเดียวก็ส้นกัน แต่ต้องเฮ็ดตามสูตรพระเจ้าคือกัน เวลาพระเจ้าที่ไปล้อมเลียนแบบของกูก็เฮ็ดมาดีตลอดนี่แหละนั่น
เลขใน ครับ
เห็นบ่อยมันเข้าละสองแปดเจ็ด ตามตัว ชื่อเอาแต่ไม่บาด ใส่เอาแต่ไม่ สิบ่หมานอยู่ สองห้าหก หวี สองห้าหกสองห้า มีเท่านี้ละเรียกตัวที่แนม โบโก้โก้
<laughs> บ่แน่นะครับมาได้หมด เพราะว่าปีนี้ปีนี้ยังบ่ได้มาเบิ่น
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดห้าวะ มันก็มากัน มันก็ลักเจ็ด เจ็ดห้า มีตัวนี้เรียกกันที่คาดออก
ครับ
ซึ่งนี่ก็มานี่สามเจ็ด
สี่คู่นะครับเนาะ
อืมเจ็ดเจ็ดนี่ก็สามเจ็ดก็ส้นกัน
สามเจ็ดมันก็มีอยู่ในสี่ทิศอยู่ครับ
อืม นี่ก็สามเจ็ด อืมแต่บ่กลับใหม่บัดนี้ว่าบ่กลับนี่บัด
มันมันอยู่ในสี่ทิศอยู่ปู
<laughs> สามเจ็ดกับสอง สองห้า เจ็ดสามสามเจ็ดนี่ก็ได้เนาะ
ครับให้ เอฟ ซี กลับเอาครับ
ที่กลับไป แปดสี่ นี่เก่าอยู่นี่แม่ว่านี่
ครับ
แปดสี่ ติดแปดตัวนี้ยืนเลขวิ่งอะไรแม่ว่า แปดหนึ่งมีบ่ มาบ่ จะหาหนึ่ง
แปดหนึ่งมันมีปู
หนึ่งเจ็ดเนาะ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสองแปด สองแปดบ่ทันลงนี่เนาะ สองแปด มีเท่านี้
ครับ
คืออีเลขวงเวียนกันยืนนี่แหละเลขกันมันมากก็ต้องลงกันสิ บันสามตัว สามตัวก็ไปวิ่นแล้วไปนั่นแล้ว สามตัวก็มี สองแปดเจ็ดนี่แหละ นี่กัน เจ็ดห้านี่เอาอัน ห้าหนึ่งเจ็ดนี่กลับเอานี่เอาออกมาตั้งกลับ แต่ก็มันกลับกันเนี่ยเนี่ยก็มีเท่านี้แหละร้าน
เพื่อน เพื่อนผมมักผมมัก ศูนย์หนึ่งสี่ไปแล้วผม
บ่กินหนึ่งคือกัน
สี่หนึ่งศูนย์ไปแล้ว
หกศูนย์เด้มาบ่ หกเก้าห้า เก้าห้าหนึ่ง สี่เก้า สี่เก้าตัวเป็นสี่แปดแปดสี่เนาะ จุดนี้มาอยู่ทางหน้าเสียมันกลับกันสิเอาเจ็ดสามเจ็ด
แม่นอยู่ครับ มันมักเบิ่นมักหาม
อืม นี่ก็มีเท่านี้เลขปูก็ได้
นี่ อยากมีแต่เบิ่นแต่หาม
ที่ลงไป ตัดออกมาก็ซื้อมาแต่ตัดก็จักดีตัดใส่ตัวใดมันก็ตัดใส่ซุ่มนี้ก็มาเข้าซุ่มนี้คือเราติดสองติดแปดติดเจ็ด มีแต่รวยกับรวยนั่นตัวบัด
ครับ
<laughs> รวยรวยรวยนั่นตัว เอ้ย เนี่ยพอตัดเพิ่นตัดให้ ตัดซุมมันถือตัดออกหมด
มึงหนึ่งเพิ่นบ่ตัดดิครับ
ตีบ่ตัดตี
บ่ตัดเป็นตัวเน้นเป็นตัวเน้นเพิ่นพร้อมหกสามของพ่อศักดิ์
เออ อืม พระเยซูเขาว่าเน้นถือยุ่นว่า
เน้นถือแล้วครับเพิ่นเน้นหกสามถืออยู่ เขาของเพิ่นอยู่เลขวิ่งเพิ่นก็ให้วิ่งศูนย์ล่างพร้อม
เอาไปไทยเขาเบิ่ง
ครับ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อบาดนี้ ปูก็ ให้กันมาแล้ว เดี๋ยว ที่สิบ่เห็นคิดว่า
อ่า
ซุ่ม
นี่อันเก่า
ตัวใหญ่ครับ
ตัวอย่างเมื่อเก่าอยู่แต่ว่ามันมีคนละหม่อง
ครับ
นี่
ครับมันอยู่คนละหม่อง อยู่คนละหม่อง
ตัวนี้เป็น
เดี๋ยว F ครับสี่ไล่ตาปู
แปดสามเนาะ หกสามก็บ่ได้เนาะ
ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ส่วนเลขติดเลขวิ่นก็คือหนึ่งสองเจ็ดแปด สี่ทิศกะ สามเจ็ดแปดสี่หกศูนย์เก้าห้า เอาปูคือว่ามีตัวเน้นตัวเด่นบ่
อืม
บ่มีตัวเน้นตัวเด่นบ่ปู
เด่นก็เด่นใช่ละเจ็ดหนึ่งเท่านั้นตัว
โอ้เจ็ดหนึ่ง
ขีดมันสีก็ได้เนาะ
ได้อยู่ครับ กระวงกลมก็ได้อยู่ครับ
โอ้โห
ครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดห้า
อืม
สามเจ็ดแปดสี่ สองแปด
อืม
ส่วนเลขสองตัวปูเน้นตัวเดียวหางเดียวนี่บ่ปูเจ็ดหนึ่ง
ก็ไหลไปรวดกันรักนี่อยู่นั่นอยู่เนาะอืม
ครับ อืม ครับ
เล่นไปได้เป็นยังไง
แม่นอยู่ครับ
อืม
เน้นหลายหลาย เลขบ่หลาย
นี่ สองแปดเจ็ด
ครับ
นี่สีเขียววงให้ วิ่นเอา
โอ้ตัวตัวเน้นเนาะปูเนาะตัวเน้น เลขสามตัว
เออวิ่นเอา
สองแปดเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดสามเจ็ด แต่ส่วนตัวปูมักก็คือสองแปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสุดสามตัวเนี่ยเอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อเอารวยรวยปูว่า มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งคันบ่มักกับผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางจ้ะมันมานั่งเฮงปังๆกันเอาการนมัสการปู่ครับผม
อ่า มันมาจังซี่ล่ะ มันมาก็ได้มันบ่ได้ตังค์เห็นบ่
ครับ
มันก็เลยมองกันสิล่ะ
มันอยู่คนละหม่องครับ
นี่
มันอยู่คนละหม่องกัน
จับคู่ก็มีแต่จับคู่มันบ่ใส่นี่
ครับ นั่นเด้เจ็ดมีแต่ของปูมีแต่เจ็ดสาม
ตัวนี้ นี่ นี่เห็นว่าซั่นตัวนี้มันบ่มานี่
ครับ ครับ
มันหลายตัวมันยังสิงงว่าหยังวะแต่ว่าผู้ใดมักตัวใดก็
ครับ
นั่นแต่ว่าอืมตัดเอาลวดเพราะว่าเลขมันมันอยู่ในนี่ล่ะ
ตัดเอาจัดเอาเนาะปูเนาะ ครับ
อืมต้อง
เอาการนมัสการครับปู
อ่าเจริญเจริญลูกอ่ะ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
รับรวยรวย อ่าอ่า